คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับหน้ากว้างๆอยู่ติดกับถนนสาธารณะ หน้ากว้างถึง 300 เมตรเลยนะครับ ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับหน้ากว้างๆอยู่ติดกับถนนสาธารณะ หน้ากว้างถึง 300 เมตรเลยนะครับแปลงนี้จะอยู่ในเขตพื้นที่ บ้านหนองนานะครับ ตำบลพลสงครามอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับจะเป็นที่นา อยู่ห่างจากหมู่บ้านนะครับห่างจากชุมชน มาประมาณ 300 เมตรนะครับจะมีเสาไฟฟ้าต้นสุดท้าย ห่างจากนี้ไปประมาณ 300 เมตรนะครับมีเพื่อนบ้านกำลังมาสร้างบ้าน อยู่ใกล้ๆนะครับปัจจุบันกำลังมีการก่อสร้างบ้านนะครับ มีเสาไฟฟ้าอยู่บริเวณ ที่กำลังมีการก่อสร้างด้วยนะครับ ห่างจากตำแหน่งแปลงของเรามาเพียง 300 เมตรแค่นั้นเองนะครับ ถนนหน้าแปลงที่ดิน จะเป็นถนนหินคลุกนะครับถนนกว้าง 5 เมตรลักษณะแบบนี้นะครับ เข้าออกสะดวกนะครับห่างจากคอนกรีตมาประมาณ 400 เมตรแค่นั้นเองนะครับด้านหน้าเป็นตัวหมู่บ้านนะครับเป็นถนนทางเชื่อมระหว่าง หมู่บ้านนะครับบ้านหนองนาบ้านโนนกระสังนะครับ ด้านนี้นะครับตรงไปก็จะเป็น ดอนมะเหลื่อม หนองหัวแรด นะครับไปตรงนี้ได้นะครับไปเชื่อมกับ บ้านมะลุมนะครับจะมีวัดมะลุมนะครับวัดมะลุมก็สามารถเข้าออกได้ สองช่องทางนะครับวัดมะลุมนะครับเป็นวัดขนาดใหญ่เป็นวัดที่มีชื่อเสียงของตำบลพลสงคราม อยู่ห่างจากนี้ไปก็ประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากถนนลาดยางเส้นหลักลงมาเพียง 5.5 กิโลเมตรนะครับ 5 กิโลครึ่ง จะเป็นทางหลวงชนบทหมายเลข 2067 นะครับ เส้นโนนสูงขามสะแกแสงของเราจะเลี้ยว บริเวณบ้านดอนผวานะครับ ลงมา 5 กิโลครึ่งแค่นั้นเองนะครับ ในเขตพื้นที่บ้านหนองนานะครับตำบลพลสงคราม อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่ 13 ไร่เต็ม จุดเริ่มต้นแปลงของเรานะครับ จะอยู่บริเวณแนวคันนาตรงนี้นะครับ ยาวตรงไปนะครับ ด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศใต้นะครับ ยาวตรงไป 118 เมตร จากจุดนี้นะครับ ยาวโค้งตามถนนนะครับ จะเป็นหน้าแปลงที่ดินทางทิศตะวันตก มีหน้ากว้างถึง 300 เมตรเลยนะครับ ของเราจะเป็นที่นานะครับ จะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ เป็นที่นา เป็นนาน้ำฝนนะครับ ไม่มีคลองธรรมชาติอยู่ใกล้ๆนะครับ สามารถที่จะขุดสระเก็บน้ำนะครับทำบ้านสวนได้ ลักษณะของที่ดินนะครับ ก็จะอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณ 1 เมตรนะครับ ไม่เกิน 1 เมตร บางจุดก็จะต่ำกว่าถนนประมาณ 1 เมตร ฝั่งตรงกันข้ามนะครับ ก็จะเป็นที่นาลักษณะแบบเดียวกันนะครับ บริเวณทางเข้านะครับ ทางเข้าแปลงที่ดินของเรานะครับ ก็จะ มีเพื่อนบ้านนะครับ กำลังก่อสร้างนะครับ ตามที่ผมได้นำเรียนไปนะครับ ถัดจากแปลงของเราไปนะครับ ก็จะมี บ้านสวนนะครับ มีสระน้ำมีโคกหนองนานะครับ ของชาวบ้านนะครับ ที่อยู่ในหมู่บ้าน ทยอยกันเริ่มที่จะออกมาสร้างบ้านสวนนะครับทำสวนเกษตรเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ ผลไม้นะครับ ปลูกได้ทั้งหมดนะครับ นี่ฮะจะเป็นถนนหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ เป็นถนนหินคลุก จากการสอบถามชาวบ้านนะครับ ได้ความว่า ปีหน้าเนี่ยจะมีการเทเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ผ่านหน้าแปลงที่ดินของเราด้วยนะครับ เนื่องจาก เป็นทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านนะครับ ถนนคอนกรีตที่จะมีการทำขึ้นมานะครับ ก็จะมีความกว้าง ประมาณ 4-5 เมตรนะครับ ได้รับอนุมัติงบประมาณจากทางอบต.พลสงครามแล้วนะครับ เห็นว่าจะมาทำปีหน้านะครับ เป็นถนนคอนกรีตผ่านมายังหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ จะทำให้หน้าแปลงที่ดินของเราจะอยู่ติดกับถนนคอนกรีตยาวถึง 300 เมตรเลยนะครับ จุดที่กว้างที่สุดของเรานะครับ จะมีความกว้างจากด้านหน้าไปยังด้านท้าย 118 เมตรนะครับ บริเวณนี้จะเป็นในส่วนของ ตรงกลางแปลงที่ดินนะครับ จะมีต้นมะขามใหญ่ลักษณะแบบนี้นะครับ ที่ดินจะเป็นที่นานะครับเป็นนาน้ำฝนนะครับเจ้าของมีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับเนื้อที่ 13 ไร่นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงใบเดียวนะครับเจ้าของขายยกแปลงนะครับ1,500,000 บาท เฉลี่ยแล้วก็จะตกไร่ละ 120,000 บาทแค่นั้นเองนะครับลองบวกลบคูณหารดูนะครับ13 ไร่ขาย 1.5 ล้านนะครับ ถือว่าเป็นแปลงที่ สวยงามอีกแปลงหนึ่งนะครับใครที่มีไอเดีย อยากจะมาจัดล็อกแบ่งขายทำกำไรต่อก็ได้นะครับ เนื้อที่ 13 ไร่ขายแค่ 1.5 ล้านแค่นั้นเอง ถือว่าเป็นราคาไม่แพงนะครับเป็นที่ดินที่ กำลังมีความเจริญนะครับเข้ามา อยู่ห่างจากวัดมะลุมนะครับประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับวัดมะลุม แล้วก็จะมี ถนนนะครับถนน ลาดยางเส้นหลักนะจะเป็นทางหลวงชนบท 2067 เส้นโนนสูงขามสะแกแสงนะครับห่างจากนี้ไปก็ประมาณ 5 กิโลครึ่งนะครับเลี้ยวมาบริเวณ บ้านดอนผวา ห่างจากตัวอำเภอโนนสูงนะครับประมาณ 16 กิโลเมตรนะครับสำหรับตัวอำเภอโนนสูง ตัวอำเภอโนนสูงก็จะมีสถานที่ราชการประจำอำเภอนะครับมีโรงเรียนมีโรงพยาบาล สำนักงานนะครับต่างๆนะครับก็จะอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณไม่เกิน 16 กิโลเมตรนะครับ สำหรับถนนมิตรภาพนะครับแปลงของเราสามารถเข้าออกได้ 2 ช่องทาง เข้ามาทางถนนมิตรภาพนะครับบริเวณ ทางแยกเข้าตัวอำเภอโนนสูงนะครับจะเป็นปตท.ดอนหวายนะครับห่างจากนี้ไปก็ประมาณ 28 กิโลเมตรนะครับหรือจะเข้ามาบริเวณบ้านยะคาใต้ก็ได้นะครับบ้านยะคาใต้จะเป็นถนนมิตรภาพเช่นเดียวกัน ผ่านตำบลมะค่ามานะครับ ห่างจากถนนมิตรภาพนะครับบริเวณบ้านยะคาใต้ก็ประมาณ 18 กิโลเมตรนี่นะฮะ จะเป็นแปลงของเรา สำหรับตัวเมืองโคราชนะครับท่านใดที่เดินทางมาจากตัวเมืองโคราช ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณ 45 กิโลเมตรนะครับห่างจากกรุงเทพมหานครก็ประมาณ 300 กิโลเมตร จะเป็นถนนหินคลุกนะครับตลอดเส้นทางนะครับปัจจุบัน แบบนี้เลยนะครับรถยนต์เข้าได้รถเก๋งเข้าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นฤดูฝนนะครับฝนตกหนักๆนะครับรถยนต์รถเก๋งเข้าได้สะดวกสบายนะครับ นี่นะฮะจะเป็นแปลงของเรา บริเวณนี้จะเป็น ทางด้าน ทิศเหนือนะครับทิศเหนือส่วนที่แคบที่สุดนะครับ จะมีความกว้างอยู่ ประมาณ 37 เมตรนะครับมีเสาคอนกรีตแท่งใหญ่ๆนะครับปักไว้ จะเป็น ด้านท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับ แล้วก็ตรงไปอีกนิดนึงนะครับตรงนี้นะฮะจะมีกระท่อมของชาวบ้านนะครับ มาทำไร่นาสวนผสมนะครับเลี้ยงปลานะครับมี กระชังปลาอยู่ด้วยนะครับ พื้นที่บริเวณนี้นะครับสามารถขุดสระเก็บน้ำไว้ใช้ได้นะครับ เป็นดินร่วนนะครับเป็นดินร่วน ออกเหนียวๆนิดนึงนะครับเก็บน้ำได้ดีนะครับ ลักษณะของ ข้าวนะครับข้าวนาปีที่กำลังมีการเก็บเกี่ยว บางส่วนก็เริ่มทยอยเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับก็จะ ค่อนข้างที่จะ ได้ผลผลิตดีนะครับนี่นะฮะเพื่อนบ้านของเราอยู่ตรงนี้เลย ใกล้ๆกับแนวเขตแปลงที่ดินของเรา ตอนนี้เราเดินทางมาจนสิ้นสุดแนวเขตแปลงที่ดินของเรานะครับบริเวณเสาคอนกรีตด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินชม ตรงนี้นะครับทาง ชาวบ้านนะครับก็จะ มาทำไร่นาสวนผสมนะครับ ขุดสระเลี้ยงปลานะครับทำการเกษตร นี่นะฮะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินแปลงสวยๆราคาถูกๆนะครับ แปลงนี้แนะนำได้เลยนะครับมาจัดล็อกแบ่งขายทำกำไรต่อได้สบายๆเลยนะครับ จุดสิ้นสุดของเราจะมาสิ้นสุดยังบริเวณเสาคอนกรีตบริเวณนี้นะครับ นี่ฮะจากจุดนี้นะครับจะเป็นจุดสิ้นสุดแปลงที่ดินของเรา ยาวไปจนถึงจุดเริ่มต้นนะครับใกล้ๆกับตัวหมู่บ้านนะครับโค้งตามถนน300 เมตรนะครับข้อดีของที่ดินแปลงนี้คือมีหน้ากว้างถึง300 เมตร ราคาไม่แพงด้วยนะครับไฟฟ้าประปาก็ประมาณไม่เกิน300 เมตรเช่นเดียวกันนะครับ มีเพื่อนบ้านสัญจรอาศัยผ่านไปมา บริเวณหน้าแปลงที่ดินของเราเป็นประจำนะครับ ใครที่สนใจนะครับสามารถที่จะกดเข้าดูพิกัดใต้คลิปของเราได้นะครับหรือจะแอดไลน์เข้ามาขอดูโฉนดของที่ดินแปลงนี้ได้นะครับทาง ID Line นะครับเป็น Line แอดนะครับมีแอดนำหน้าตามด้วย PAKIN 999 นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ